ขอต้อนรับเข้าสู่การทำนายสถานะทางการเงินของคุณจะเป็นอย่างไรบ้างในช่วงนี้ Pick a card วันนี้นะคะ ในหัวข้อในเรื่องของการทำนายสถานะทางการเงิน ดวงการเงินของคุณผ่านการเสี่ยงหยิบไพ่ทาโร่หรือ tarot card หรือไพ่ยิปซีมีทั้งหมด สิบ ใบนะคะ ใบที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า และ สิบ อธิษฐานเสี่ยงหยิบ หนึ่ง ใบ เพื่อที่จะอ่านหน้าไพ่ทำนายว่าดวงสถานะทางการเงินของคุณในช่วงนี้นะคะ ในช่วง สาม เดือนนี้ ดวงการเงินของคุณจะเป็นอย่างไรบ้าง ลองตั้งจิตอธิษฐาน มีสมาธิและเพ่ง ชอบเลขไหนหรือถูกชะตากับไพ่ใบไหนใน สิบ ใบนี้ ลองเลือกดูค่ะค่ะ เราจะมาเริ่มต้นอ่านหน้าไพ่นะคะ สำหรับใครที่เลือกไพ่ใบแรก ไพ่คือ Eight of Pentacles เงินก้อนใหญ่ โชคก้อนโต คุณจะมีโชคก้อนใหญ่เข้ามือ เงินก้อนโตที่จะเข้ามือมาในช่วงนี้นะคะ เป็นเงินที่ได้มาจากการเสี่ยง หรือไม่ก็เป็นเงินที่ได้มาแบบฟลุกๆ เป็นเงินก้อนโต แต่จะโตแค่ไหน หลักหมื่นหลักแสนหลักล้าน อยู่ที่วาสนาของแต่ละคนอีกทีนึงนะคะ ไพ่ทำนายว่าคุณกำลังจะมีโชคก้อนใหญ่เข้ามาในมือค่ะ ในช่วงนี้ถ้าคุณติดขัดทางด้านการเงิน ก็ขอให้คุณไปทำบุญเพื่อที่จะเปิดดวงรับโชคนะคะ การที่จะมีโชคก้อนใหญ่เข้ามาในมือได้ นอกจากจะเป็นเรื่องของบารมีของแต่ละคนแล้ว อำนาจวาสนาบารมีโชคของแต่ละคน ก็ยังมีการเสริมดวงเพื่อที่จะให้โชคเข้ามาในดวงชะตาได้ง่ายขึ้น มีโชคง่ายขึ้น นั่นก็คือการให้ทานและสวดคาถาเงินล้านค่ะ ถ้าคุณอยากมีโชค ก็ลองที่จะให้ทานบ่อยๆ ไม่จำเป็นต้องให้มากนะคะ อาจจะให้หลักสิบหรือหลักร้อยนะคะ แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละคน แล้วก็สวดคาถาเงินล้านค่ะ พระคาถาเงินล้านของพระอาจารย์ฤาษีลิงดำศักดิ์สิทธิ์มากนะคะ อาจารย์ทำเป็นประจำ รู้สึกว่าเงินทองคล่องมือ เงินหาง่ายขึ้นนะคะ ก็ลองทำดูค่ะ สวดวันละสามจบหรือเก้าจบหรือหนึ่งร้อยแปดจบ ตามความสะดวกของแต่ละคนนะคะ และทำทานด้วย จะช่วยเสริมทำให้มีโชค แล้วก็ขจัดอุปสรรคในการที่จะขัดขวางโชคลาภที่จะเข้ามาหาเราค่ะ ต่อไปสำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่สองค่ะ สถานะทางการเงินของคุณ ได้ไพ่ Wheel of Fortune วงล้อแห่งโชคชะตา มีเกณฑ์ว่าคุณจะถูกหวย ถูกลอตเตอรี่ มีโชคทางด้านการเสี่ยง ธุรกิจการงานของคุณจะเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้น ก้าวหน้าขึ้น ดวงเปิด รับโชค รับดวงนะคะ ทำให้มีเงินเข้ามาง่ายขึ้นค่ะ ถ้าที่ผ่านมาครูติดขัดทางด้านการเงิน ดวงคุณจะดีขึ้นนะคะ ที่ติดติดขัดขัดมันจะราบรื่นขึ้นค่ะ ลองเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงซื้อลอตเตอรี่ไว้บ้างนะคะ เพื่อที่จะเปิดโชคให้เงินเข้ามาค่ะ คุณมีเกณฑ์ว่าดวงชะตาของคุณจะรวย ดวงชะตาของคุณเปิดแล้ว คิดจะทำอะไร คิดจะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ก็มีเกณฑ์ว่าจะสมหวังนะคะ มันจะพัฒนาขึ้น มันจะดีขึ้น มันจะรวยขึ้นนะคะ วงล้อแห่งโชคชะตาหมุนแล้ว ดวงจะไม่เหมือนเดิม จะก้าวหน้า ดวงเปิดรับโชค มีเกณฑ์ที่จะเสี่ยงโชคได้ หรือไพ่ใบนี้เรียกว่าไพ่ถูกหวยก็ได้ค่ะ ถ้าใครที่หยิบได้ไพ่ใบนี้เนี่ย ในสำรับเหตุการณ์ปัจจุบันทำนายดวงปัจจุบันก็มีเกณฑ์ว่าจะได้โชค มีถูก มีเกณฑ์ที่จะถูกหวยถูกรางวัล มีโชคจากการเสี่ยงจากหวยหรือลอตเตอรี่ค่ะ ใครที่เลือกใบที่สาม ได้ไพ่ Eight of Pentacles หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทอง คุณจะมีโชคจากการทำงาน จากรายได้ จากธุรกิจ จากการค้าการขาย หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทอง ค้าขายจะขยับขยายตัว ซื้อง่ายขายคล่อง ลูกค้ามากขึ้น ออเดอร์มากขึ้น แพ็คของแทบไม่ทันเลยแหละ ดวงในเรื่องของการทำมาหากินขึ้น หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทอง ยิ่งขยันมากยิ่งได้มากค่ะ ในช่วงนี้ถ้าใครที่ทำธุรกิจอยู่ ก็ขอให้รีบโปรโมทส่งเสริมนะคะ ประชาสัมพันธ์ แล้วก็ขยันเพื่อที่จะ ให้เงินทองมันหลั่งไหลเข้ามา มันสะพัดมากยิ่งขึ้น ลูกค้าคึกคักมากขึ้น ออเดอร์มากขึ้นค่ะ หรือจะขยับขยายสาขา ขยับขยายธุรกิจ ก็มีเกณฑ์ที่จะทำได้นะคะ ใครที่เลือกใบที่สี่ ได้ไพ่ Queen of Pentacles ไพ่เศรษฐีค่ะ ยังไงก็จะรวย คนจะรวยช่วยไม่ได้ คุณมีเกณฑ์ว่าชีวิตคุณจะมั่งคั่งร่ำรวย เงินทองจะหาง่ายขึ้น จะหลั่งไหลเข้ามาได้ง่ายขึ้น คุณจะสบายสบายค่ะ บางทีคุณอาจจะมีธุรกิจอยู่แล้ว หรือคุณเกิดอยู่ในฐานะที่ร่ำรวยอยู่แล้ว ฐานะทางบ้านดีอยู่แล้ว คุณไม่ต้องลำบากอะไรมากมาย คุณก็มีเงินใช้สบายๆนะคะ หรือถ้าใครที่ปกติธรรมดา คุณหยิบได้ไพ่ใบนี้ ก็มีเกณฑ์ว่าดวงการเงินคุณจะดีขึ้น คุณจะมีเงินในกระเป๋ามากขึ้น ให้คุณได้จับจับจ่ายใช้สอยอย่างสะดวกสบายมากขึ้นค่ะ ใครที่เลือกใบที่ห้า King of Pentacles ไพ่เศรษฐีเช่นเดียวกันค่ะ คุณมีเกณฑ์ว่าคุณจะได้คนชุบเลี้ยงอุปถัมภ์ค้ำชู ให้มีเงินมีทอง อาจจะได้เงินมาด้วยความพิศวาส ได้สายเปย์ หรือธุรกิจการค้าการขายของคุณขยับขยายตัว มากยิ่งขึ้น ได้กำไรมากขึ้น ยอดขายสูงทะลุเป้า ออเดอร์ปัง ใครที่ค้าขายครอบครองที่ดิน ขายอสังหาริมทรัพย์ ดูมีเกณฑ์ว่าคุณจะรวยขึ้นนะคะ ขายที่ได้ ขายบ้านได้ ขายโครงการอสังหาริมทรัพย์ได้ เงินทองหลั่งไหลเข้ามาด้วยความที่คุณมีสมบัติอยู่แล้ว ที่คุณมีธุรกิจอยู่แล้ว หรือการบริหารจัดการของคุณในเรื่องของธุรกิจนั้นมันรุ่งเรืองราบรื่นขึ้น หรือไม่คุณก็จะมีคนอุปถัมภ์ช่วยเหลือทางด้านการเงินหรือการงาน ให้มันก้าวหน้า ให้มันมีรายได้มากยิ่งขึ้น ให้มีผลตอบแทนมากยิ่งขึ้นค่ะ ใครที่เลือกไพ่ใบที่หก ได้ไพ่สองเหรียญค่ะ เงินทอง หมุนเวียน เข้ามือซ้ายออกมือขวา หาง่ายใช้คล่อง เก็บเงินไม่ค่อยอยู่ ถ้าคุณค้าขาย ลูกค้าจะสะพัดนะคะ ขายง่ายขายคล่องลูกค้าเยอะ แต่เงินที่ได้มานั้นก็ต้องเอาไปต่อทุน เอาไปลงทุนต่อ ขายได้มา เงินก็ต้องเอาไปซื้อของ เอามาขายอีก เงินเก็บไม่ค่อยอยู่ค่ะ เป็นประเภทเงินหมุน เงินลงทุน เงินธุรกิจ เงินผ่านมือ ใครที่เลือกใบที่เจ็ด ได้ไพ่สามเหรียญค่ะ เงินทองจะหลั่งไหลเข้ามาหลายทาง มาจากการงาน มาจากหุ้นส่วน มาจากธุรกิจค้าขาย มาจากจ็อบเล็กจ็อบใหญ่ งานประจำและงานเสริม การลงทุนทำธุรกิจของคุณมีเกณฑ์ว่าจะเป็นประเภท หุ้น หุ้นส่วน มีหุ้นส่วนในการทำธุรกิจการค้าการขาย ไม่ใช่เจ้าของคนเดียวค่ะ หรือถ้าคุณค้าขายอยู่ จะสะพัดขึ้น ลูกค้าจะเยอะขึ้น จะคึกคักนะคะ ลูกค้าเยอะ ค้าขายคึกคัก เงินทองไหลมาเทมา แต่เป็นประเภทที่เงินเข้ามาแล้วก็ต้องลงทุนหรือต้องแจกจ่ายนะคะ แบ่งส่วน ดังนั้นถ้าคุณทำธุรกิจหลายอย่างนะคะ ก็จะตรงกับคำทำนายนะคะ ไพ่สามเหรียญคือทำธุรกิจหลายอย่าง ทำธุรกิจที่มีหุ้นส่วน ช่วยกันบริหาร ช่วยกันทำงาน หรือจะเป็นประเภทที่ทำหลายอย่างไปพร้อมๆกัน เช่น ทำงานประจำด้วย ทำงานเสริมด้วย ค้าขายไปด้วยค่ะ ใครที่เลือกใบที่แปด สิบเหรียญ Ten of Pentacles คุณจะร่ำรวยได้รับทรัพย์สินมรดกเป็นบ้านที่ดิน หรืออสังหาริมทรัพย์ ตึกแถว เงินทองจะอยู่ในรูปของอสังหาริมทรัพย์ อยู่ในรูปของสมบัติค่ะ หรือถ้าคุณทำการประกาศขายบ้าน ขายที่ดินอยู่ในขณะนี้ ก็มีเกณฑ์ว่าจะขายบ้านได้ ขายที่ดินได้นะคะ ทรัพย์สินแปลงเป็นเงินทองค่ะ อสังหาริมทรัพย์เป็นมรดก อสังหาริมทรัพย์แปลงเป็นเงินทองค่ะ มีเกณฑ์ว่าจะได้ลาภเป็นบ้านที่ดินหรือรถยนต์ หรือขายบ้านได้ ขายที่ดินได้ แปลงบ้านที่ดินแปลงอสังหาริมทรัพย์เป็นเงินค่ะ หรืออาจจะได้รับมรดกตกทอดจากบรรพบุรุษ จากครอบครัว จากคุณพ่อคุณแม่ค่ะ หรือถ้าคุณค้าขายอสังหาริมทรัพย์ ดวงก็จะขึ้นนะคะ อาจจะขายบ้านได้ขายโปรเจกต์ได้ในช่วงนี้ค่ะ ใครที่เลือกหมายเลขเก้า ได้ไพ่ Seven of Pentacles คุณทำงานมานาน คุณทำธุรกิจมานาน ตอนนี้มีเงินเก็บในบัญชีค่ะ มีเงินกอง มีเงินเก็บ ได้ชื่นชม รายได้ ชื่นชมทรัพย์สมบัติ ชื่นชมเงินในบัญชี ชื่นชมตัวเลขที่ปรากฏอยู่ในสมุดธนาคาร หรือคุณติดต่อขอทำสินเชื่อกับแบงก์ ก็มีเกณฑ์ว่าจะผ่านได้รับเงินกู้ ได้รับการอนุมัติสินเชื่อจากสถาบันทางการเงิน แบงก์ธนาคาร มีเงินลงทุนมาค้ามาขายมาทำธุรกิจ ต่อไปใบสุดท้าย ใครที่เลือกไพ่ใบสุดท้ายใบที่สิบค่ะ ได้ไพ่ Nine of Pentacles เงินทองไหลมาเป็นประเภทน้ำขึ้นให้รีบตัก คุณจะมีโชคเป็นเงินทองที่มาเป็นช่วงๆ แล้วก็จะเงียบหายไป แล้วก็จะมาเป็นช่วงๆ คุณอาจจะได้รับการอุปถัมภ์ช่วยเหลือค้ำจุน support จากใครบางคน โดยเฉพาะที่เป็นผู้หญิง อาจจะมีผู้หญิงสายเปย์ มีคุณแม่ให้เงิน มีคุณป้าให้เงิน มีเจ้านายอุปถัมภ์ช่วยเหลือทางด้านการเงิน หรือคนสนิทนะคะ ที่เป็นผู้หญิงช่วยเหลือทางด้านการเงิน หรือการเงินของคุณอาจจะมาเป็นประเภท ค้าขายขายดีขายคล่อง แต่บางช่วงก็จะ drop ลงนะคะ น้ำขึ้นให้รีบตัก ช่วงไหนขายของดีก็รีบขยัน รีบกอบโกย รีบตักตวงค่ะ เพราะมันจะไม่เป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ มันจะมีช่วง low ช่วง drop ช่วงหยุดด้วยเหมือนกันค่ะ น้ำขึ้นให้รีบตัก หรือบางคนอาจจะเป็นประเภทเศรษฐีนี นะคะ เป็นแม่ม่ายทรงเครื่อง มีเงินเยอะ แต่ขาดในเรื่องของความรัก หรือหาคนที่จริงใจไม่ค่อยจะได้ มีแต่พวกประเภทหวังผลประโยชน์ หวังมาเกาะนะคะ ก็ถือว่าดวงมีเงิน มีเงินให้ใช้ให้จ่ายอย่างสบายๆ หากชอบคอนเทนต์แบบนี้ฝากกดติดตาม Channel นายทาโรต์พยากรณ์ by kru.A ด้วยนะคะ อ่านหน้าไพ่สื่อพลังงานบวก เป็น guideline เป็นแนวทาง เป็นกำลังใจให้กับทุกคนค่ะ ดิฉันครูเอ ปัทมพร นักพยากรณ์อ่านไพ่ทาโร่ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามากด Subscribe กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็ฝากกดแชร์ด้วยนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ support ที่สนับสนุน Channel นายทาโรต์พยากรณ์ by kru.A ค่ะ วันนี้ลากันไปก่อน ขอให้ทุกคนโชคดี ร่ำรวยร่ำรวย เฮงเฮงเฮงค่ะ สวัสดีค่ะ